รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สิงห์คอร์ปอเรชั่น FBT สร้างสรรค์สิ่งดีให้กีฬา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ Sport Show with เทพิทักษ์กับผมเทพิทักษ์จันทร์สุเทพ
ผมพัศการจันทุเทพครับ คุณเทพิทักษ์ครับ
ครับผม
ผมอยากถามเรื่องราวของสมาคมฟุตบอลของไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ยังฝุ่นคลุ้งอยู่นะ
ครับผม
ยังไม่สงบราบเรียบสักเท่าไหร่เพราะว่า ยังไม่ทราบว่าการที่ ฟีฟ่าส่งคนมารักษาการเนี่ยจะทำหน้าที่แทน สมาคม สภากรรมการของสมาคมชุดเก่าที่ออกไปหรือเปล่ากฎหมายมันเอื้อหรือเปล่าตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจ
ครับ แล้วคุณเทพิทักษ์คิดว่าทีมงานชุดปัจจุบันเนี่ยครับที่ฟีฟ่าส่งมา จะทำให้มีผลกระทบหรือว่าความเปลี่ยนแปลงในอนาคต ไปในด้านที่ดีหรือว่ายังไงครับ
ก็ถ้าเป็นไปตามที่เขาคิดไว้ธงที่เขาตั้งไว้ก็คือเขาจะเข้ามาเคลียร์ สิทธิการเลือกตั้งของสโมสรสมาชิกต่างๆให้เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม
ครับ
คือถ้ามันเป็นบริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ยก็อยู่ที่นโยบายการหาเสียงของผู้สมัครละ
ครับ
ว่าจะยังไงแล้วผู้คนก็จะเลือกกันถ้าเป็นไปตามหลักการเจตนารมณ์จริงๆของการเลือกตั้งแล้ว
ครับ
มันก็น่าจะดี
แล้วผมอยากถามครับคุณเทพิทักษ์ว่าถ้าสมมติผมให้คุณเทพิทักษ์พูดออกมาเนี่ยว่ามีบุคคลไหนที่เหมาะสมที่จะมาดำรงตำแหน่งผู้นำองค์กร ของสมาคมฟุตบอลไทยตอนนี้
นาทีนี้ต้องพูดอย่างนี้ว่าสมาคมของเรานี่ไม่ใช่สมาคม local association แล้วเป็น
ครับ
international แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยบุคคลที่จะมาเป็นผู้นำขององค์กรก็ควรจะมีภาพของความเป็นอินเตอร์นิดหนึ่ง
ครับ
อย่างน้อยภาษาต้องได้
ครับ
อย่างน้อยต้องมีเรื่องราวในอดีตที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอล
ครับ
คุณสังเกตดูบาเยิร์นมิวนิกก็ดีเรอัลมาดริดก็ดีเนี่ยสโมสรดังๆเหล่านี้ผู้บริหารส่วนใหญ่จะเป็นอดีตนักฟุตบอลเพราะว่าเดินเข้าสนามมาเจอใครต่อใครเนี่ยอ้าว
ครับ
รู้จักกันเคยเล่นที่โน่นเคยเล่นที่นี่แต่ถ้าคุณเป็นใครสักคนที่ไม่มี
ครับ
story ประจำตัวเกี่ยวกับฟุตบอลเลย
ประสบการณ์อะไร
แล้วคุณจะไปคุยอะไรกับเขา
ครับ
มันไม่สง่างามเป็นได้ครับแต่ไม่สง่างาม
ครับ ครับ
ผมก็เลยอยากจะเห็นคนที่มี background ต่างๆเหล่านี้เข้ามาเป็นผู้นำสมาคมของเรา
แล้วคุณเทพิทักษ์มีใครที่คิดไว้ในใจบ้างครับ
ถ้าตามหลักเกณฑ์นี้ก็น่าจะมีอย่างวิทยาลากุล
ครับ
เคยเล่นบุนเดสลีกาที่เยอรมัน
ครับ
สามารถพูดได้ทั้งภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันภาษาญี่ปุ่น
ครับ
หรือจะเป็นใกล้ๆหน่อยก็ยัง สุรชัยจตุรพัทรพงศ์นี่ก็โอเค
ครับ
เคยเป็นทีมชาติไทยเคยเล่นอาชีพอยู่ในสิงคโปร์มีพรรคพวกในแวดวงเกาหลีมาญี่ปุ่นมาเจออ้าวสุรชัยรู้จักไม่ใช่บางคนที่เป็นนายกสมาคมแล้วไป
ครับ
เขาไม่รู้จักเลยอันนี้
ครับ
น้องไม่สง่างาม
ครับขอบคุณครับคุณเทพิทักษ์แล้วคุณเทพิทักษ์เนี่ย
ครับผม
ยังเขาเรียกว่าอะไรมีความสุขตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วที่บอลไทยเราบุกไปชนะเวียดนามในบ้านถึง 3-0
โอ้ ผมเหมือนคนไทย60กว่าล้านคนแล้วครับชัยชนะของทีมฟุตบอลไทยเล่นกันดีติ๊กตักติ๊กตักอะไรนี่เลยโอ้โหยังไม่หายความสุขยังต่อเนื่องเลย
ครับ และคุณเทพิทักษ์รู้ไหมครับว่าในเวลาเดียวกันนั้นเนี่ยทีมชาติไทยอาวุโสก็บุกไปเจอกับทีมชาติอาวุโสของเวียดนามเหมือนกัน
ตอบไม่รู้ดีไหมผมเป็นนายกสมาคมฟุตบอลอาวุโส
<laughs> ครับผม
ผมทราบดีครับ
ครับก็ไปติดตามผลการแข่งขันในช่วงของ Sport News
Sport News สนับสนุนโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น นี่เป็นการลงสนามพบกันของทีมอาวุโสไทยครับนำโดยศรีพิทยานวลนิรันดร์ เจอกับทีม VIP ไฮดอง ทีมไฮดองนี่อยู่จังหวัดหายเยียง ชุดสีแดงนี่แหละครับ ต้อนรับเราอย่างดีเลยคุณชาวออนเนียมครับอดีตทีมชาติไทยเป็นตัวแทนสมาคมกล่าวขอบคุณ เจ้าภาพ มีการร้องเพลงชาติไทยแล้วก็เพลงชาติเวียดนามครับสมศักดิ์ศรีเลยทีเดียว นี่เป็นโครงการสิงห์เวิลด์ทัวร์สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น ส่งนักเตะไทยคัพสตาร์บวกกับทีมชาติอาวุโส ไปตระเวนเชื่อมสัมพันธไมตรี กับประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงรวมทั้งโน่นเลยอังกฤษออสเตรเลียนี่ไปมาหมดแล้วครับ ไทยในชุดสีขาวยิงนำไปก่อนในครึ่งแรกนี่ 3-0 เลย ลูกแรกจากไกรพลสุนทรพฤกษ์ และ หลังจากนั้นก็พับสนามเล่นก็ว่าได้ ลูกนี้น่าจะได้ 2-0 แต่ว่าสุดแดนฝนหว่านไฟมงข้ามคานไป แต่เขาก็มาแก้ตัวคืนได้จากลูกนี้ครับสบายๆยิงด้วยเท้าซ้ายเข้าไป เป็น2-0 ลูกนี้มาดูไกรพลครับ มาสกัดข้ามหัว ผู้รักษาประตู กระเดาะดีกว่านะกระเดาะ เรานำไป 3-0 ก็มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นลง หลายคนทีเดียว เพื่อจะให้ร่วมกันเล่นในที่สุดเขาก็ตีตื้นขึ้นมาบ้าง แต่จบการแข่งขันแล้วทีมไทยเราชนะไป5-4 ครับ มาถึงช่วงที่2ของ Sport Show with เทพพิทักษ์ในสัปดาห์ที่แล้วช่วงที่2นี่แหละก็นำคำถามที่คุณพัชการถามว่า
ครับ
และประทีปปานขาวเป็นใคร
ครับ
ก็เอามาให้ชมแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ขอบคุณมากเลยครับคุณเทพิทักษ์ได้รู้เรื่องราวของประทีปปานขาว
ครับ
แต่ก็ยังมีคำถามหนึ่งครับที่ น่าจะเป็นคำถามที่หลายคนอยากรู้เหมือนผมครับนั่นก็คือว่าถ้าประทีปปานขาวพูดไม่ได้เนี่ยแล้วเขาสอนฟุตบอลได้ยังไงครับ
อะไร <laughs>
ครับ
ถามอย่างนี้ก็ต้องตอบพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าแฟนประทีปปานขาวทั่วประเทศไปดูครับประทีปปานขาวมีกลวิธีในการจะแนะนำเทคนิคแท็กติกที่สร้างให้เขาโด่งดัง ในเชิงบอลได้อย่างไรไปชมกันครับ สนับสนุนโดยสมาคมนักฟุตบอลอาวุโส นี่คือประทีปปานขาวณปัจจุบันนะครับ ในอดีตนั้นถ้าจะพูดว่าประทีปประสบความสำเร็จในการเล่นฟุตบอลเพราะใคร ก็จะมีคำตอบหลากหลายทั้งปิยพงษ์ผิวอ่อนชลอหงส์ขจรวิชิตเสชนะอะไรต่างๆเหล่านี้ แต่ปัจจุบันจะถามว่าใครอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเขา คนนี้เลยครับ คนนี้เลย
พี่ที่เป็นเพื่อนกับ พี่สาวพี่เอ๋ นะก็พี่เอ๋ก็ลงมาหาพี่สาวอะไรเงี้ยก็เจอเขานั่งคุยพี่สาวก็เลยแนะนำว่าพี่ที่เป็นคนดี น่ารักนิสัยดีอะไรเงี้ยก็เลยลองคุยลองคบกันมาแกก็เป็นคนดีมีความรับผิดชอบแรกๆก็ไม่รู้เรื่องค่ะ อยู่ไปอยู่มาก็เริ่มเข้าใจเริ่มศึกษาค่อยๆฟังคำพูดแกว่าพูดยังไงอะไรยังไงเงี้ย ต่อไปก็เลยชินเกิดเป็นความเคยชินเลยรู้เลยเข้าใจ ดูแลครอบครัวดีมากแม้กระทั่งลูกแม้กระทั่งพี่มีความรับผิดชอบมากถึงเวลาไปซ้อมบอลถึงเวลาเช้าไปส่งลูกเย็นไปรับลูก ดูแลทุกอย่างไม่เคยให้ครอบครัว ขาดตกบกพร่องเป็นคนที่ซื่อจริงใจกับเพื่อนฝูงทุกคน
เด็กๆมีความสุขกับการเรียนกับ อาจารย์หรือว่าครูประทีปปานขาว ปัจจัยอะไรครับที่ทำให้ประทีปประสบความสำเร็จ ในการเป็นผู้สอนฟุตบอลถึงแม้ว่าจะพูดไม่ค่อยได้ เรามีคำตอบจากบุคคลใกล้ชิดกับวงการฟุตบอล มาฝากให้ท่านได้ ศึกษากันว่า ประทีปปานขาว สอนเมื่อไหร่เด็กเต็มสนามเมื่อนั้น อันนี้คือเรื่องจริงครับ
สื่อจริงๆของการสอนฟุตบอลเนี่ยก็คือเรื่องของท่าทางหรือทักษะนะ พูดนี่แทบบางครั้งนี่แทบ ไม่ต้องใช้อ่ะเพียงแต่ว่าเรา demonstrate ให้เด็กดูได้ สามารถทำให้เด็กดูได้นะแล้วเพราะเด็กเนี่ยเวลาเราพูดไปเนี่ยอย่างสมมติว่าเราพูดไปเฉยๆเนี่ยเด็กทำไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราทำให้เด็กดูเนี่ยเด็กเขาจะดูว่าทำได้ เพราะฉะนั้นประทีปปานขาวเนี่ยเขามี เขาเรียก มีความรู้ทักษะดีในเรื่องของฟุตบอลเขาสามารถสอนได้ พูดถึงจริง ๆ แล้วเนี่ย คนที่สอนได้เนี่ยก็พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดมีความรู้ในเรื่องของฟุตบอลจริง ๆ เนี่ยทักษะดีอะไรพวกนี้สามารถสอนเด็กได้ครับ ไม่จำเป็นนะ ว่าจะต้องพูดเก่งคนพูดเก่งเนี่ยบางทีก็สอนไม่เก่งก็มี
ถ้าเกิดคนเข้าใจธรรมชาติพี่ทีพรู้จักพี่ทีพมาตั้งแต่วัยเด็ก ผมคิดว่าสื่อสารกันเข้าใจครับและโชคดีผมคิดว่าผมมีครูคนเดียวกันเลยมันเลยง่ายในการสื่อสาร ตั้งแต่เด็กถูกสอนมาที่ปทุมคงคามีอาจารย์อุดมสุขอาจารย์ศักดิ์ชัยบุญยง พอโตมาเจอพี่ทีอีกทีนึงมันเลยเข้าใจอะไรกันง่ายขึ้นครับมันถูกปูพื้นฐานในแนวทางเดียวกัน
แต่ว่าก็ว่าเถอะนะครับ อดีตทีมชาติ หลายคนหันเหมาสอนฟุตบอล แต่ก็หาได้ว่าจะประสบความสำเร็จทุกคนไม่ เพราะความสำเร็จของการสอนฟุตบอลนี่จะต้องมีคนมาเรียน คนมาเรียนนี่ ก็ไม่ใช่อยู่ที่เด็กอีกเหมือนกัน อยู่ที่สปอนเซอร์ครับ สปอนเซอร์ก็คือบรรดาผู้ปกครอง ที่รู้จักประทีปปานขาวในหลายแง่มุม พวกเขาก็ส่งลูกๆมาเรียนกัน อย่างเต็มอกเต็มใจที่จะเสียสละเงินทองคนละเล็กคนละน้อย ไปฟังนะครับว่าผู้ปกครองนั้น มองประทีปปานขาวของเรา ในมุมมองแบบใดครับ
พี่ที่ทุกคนมองเป็นใบ้จริงๆแล้วไม่ใช่การสื่อสารรู้ บอกความหมายรู้ว่าทำอะไรยังไงอย่างเงี้ยฮะ basic ทุกอย่างเนี่ยอาจารย์ประทีปจะเก่ง ลูกผมส่งมาเรียนกับอาจารย์ประทีปนะจาก ไม่เป็นอะไรเลย คือเรื่อง basic บอลไม่ได้เลยนะพอมาอยู่อาจารย์ประทีปแล้วพัฒนาขึ้นเยอะเลยฮะรู้จัก basic รู้จักเล่นรู้จักกีฬาแล้วก็ จากทานข้าวได้น้อยได้มากขึ้น นะฮะได้ออกกำลังกาย และการพัฒนาความจำสมาธิจะนิ่งขึ้น แต่การสื่อสารกับอาจารย์ประทีปเนี่ยอาจารย์ประทีปทุกคนมองเป็นใบ้ แต่อาจารย์ประทีปสื่อสารเด็กเข้าใจหมด ว่าทำยังไง
ทักษะของอาจารย์ประทีปเรารู้อยู่แล้วว่าดีแล้วบวกกับสไตล์ของแกสมัยอดีตที่เราเคยดูแล้วก็ชอบ นะก็แกก็ถือว่าเป็นตำนานคนหนึ่งของไทยเหมือนกัน แล้วก็ยิ่งมาเจอตัวจริงก็ยิ่งประทับใจเลยเพราะว่าแกกันเอง <laughs> บวกกับพอได้มาคุยส่วนตัวก็โอเค คืออาจารย์มีอุปสรรคของแกส่วนหนึ่งแต่แกยังทำได้ขนาดนี้ ซึ่งมันก็ไม่ง่ายนะสำหรับ คนไทยที่ผมว่าอาจจะทั่วโลกก็ได้ เพราะว่ามันด้วยความที่ การสื่อสารของแกอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบพวกเรา แกยังทำได้ขนาดนี้ ถ้าแกสมบูรณ์เหมือนเราโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยแกคงจะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ สตาร์ของโลกก็ว่าได้ใช่ไหมครับ
ทั้งหมดคือชีวิตวันนี้ของจรวดใบ้ ประทีปปานขาว ที่ว่ากันว่า เป็นโค้ชคนเดียวในโลกนะครับ ที่ ไม่ได้ยึด การสอนฟุตบอลด้วยปาก แต่ประทีปปานขาว สอนฟุตบอลและถ่ายทอดให้กับทุกคน มาจากหัวใจของเขาครับ เวลาผ่านไปรวดเร็วไม่เพียงแต่รายการของเรา แม้แต่เหตุการณ์ในชีวิตจริงนะครับ10 ปีที่แล้ว คุณพัศการกับผมเคยไปชมฟุตบอลในกีฬาซีเกม ที่ประเทศมาเลเซีย
ครับ
และวันนั้นทีมไทยแชมป์
ใช่ครับ
ก่อจันกลม
ครับ
โอ้โหนักบอลคนหนึ่งชื่นชอบมากนะพี่โก้
พี่โก้ดัสกรทองเหลาใช่ครับ
ติดตามเข้ามาโดยตลอดเลย
ใช่ครับก็ล่าสุดที่ผมติดตามเนี่ยก็ได้รู้ข่าวของเขาว่าตอนนี้ได้สละโสดเรียบร้อยแล้วครับผม
นะครับ โอ้โหยินดีด้วยไปหรือเปล่าไปงานครับเปล่า
ไม่ได้ไปครับแต่ว่าคุณยิ่งรักษณ์รักสุวรรณไป ครับ
อย่างนี้ก็ต้องไปดูกันนิดนึง
ใช่ก็ไปติดตามชมบรรยากาศของงานแต่งงานพี่โก้ดัสกรทองเหลาในช่วงของอันซีนบอลไทย
สวัสดีครับ ผมบับเบิ้ลยิ่งรักรักสุวรรณกลับมารายงานตัวกันอีกครั้งหนึงนะครับในช่วง Unseen บอลไทยครับ วันนี้ขออนุญาตแต่งตัวหล่อนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมมางานมงคลสมรสของอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย ผู้ที่ติดทีมชาติไทยไปแล้ว 99 นัดด้วยกันนะครับ ก็คือเจ้าโก้ดัสกรทองเหลา มิดฟิลด์ของทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับ วันนี้เป็นวันมงคลครับโก้ดัสกรนะครับจูงมือน้องบีชนิดาเข้าสู่พิธีวิวาห์นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันว่าบรรยากาศอบอวลไปด้วยความรักและก็ความสุขขนาดไหนครับ
เป็นมวยถูกคู่
มวยถูกคู่มวยถูกคู่ก็ดูแลกันดีดูแลกันดีมาตั้งแต่แรกๆพอฟัดพอเหวี่ยงกันอ่ะ
มันเป็นยังไงมวยถูกคู่เนี่ยอธิบายเลยมันเป็นยังไง
ก็
ทันกันนะพี่
<laughs> มันทันกันมันดูแลกันได้อะไรเงี้ยมันเข้าใจซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย
ครับครับ
ก็คือเห็นมานานแล้วนะคะมานานมากแล้วก็รู้สึกยินดีที่แบบว่าได้เป็นฝั่งเป็นฝาสักทีอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่เขารักกันมานานแล้วค่ะ
อวยพรหน่อยจ้ะอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
ก็ วันนี้นะคะก็เป็นวันพิเศษมากนะคะ10 ปีที่คบกับบีมาวันนี้บีสวยที่สุดเลยค่ะแล้วก็ ขออวยพรนะคะให้ทั้งคู่มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ ขอให้รักกันไปนานๆร่ำรวยขึ้นไปอีกขอให้พี่โก้หล่อขึ้นไปอีกกว่าพันปีค่ะ
ถือว่าโชคดีมากครับสำหรับดาสกรที่ได้แฟนสวยนะครับคนอย่างดาสกรเนี่ยถ้าไม่ได้ฟุตบอลผมก็เคยบอกแล้วว่าขับสิบล้อหรือว่าทำงานโรงงานอะไร <laughs> ดาสกรอ่ะรักแฟนคนนี้เยอะๆนะครับเพราะว่าถ้าพ้นจากคนนี้ก็คงไม่มีใครแล้วล่ะถ้าเกิดว่าทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับบีก็บอกให้บีโทรมาหาพี่แล้วมาหาพี่ครับผม
ตอนนี้เราอยู่กับคู่บ่าวสาวครับที่วันนี้ทั้งหล่อทั้งสวยกันเลยทีเดียวคู่กัน มากเลยนะ
ครับพี่
บีเล่าให้ฟังหน่อยมันเริ่ม ปลูกต้นรักกันได้ยังไงคู่นี้
ต้องให้บีเล่าพี่
หนูเล่าเหรอ
อ่า
ก็เจอครั้งแรกตอนไปภูเก็ต
ค่ะ
คือหนู
คือบีเนี่ยอยู่เมืองทำงานอยู่ในทีมเมืองทองอยู่แล้ว
ไม่ค่ะตอนนั้นหนูเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกคือเรียนจบแล้วก็กลับมาเหมือนแบบ
อ่า
ก็คือมีรุ่นพี่ชวนไปแบบไปเที่ยวพอดีแล้วก็คือเหมือนเป็นทริปที่เขามีเก็บตัวพวกทีมชาติสโมสรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นบอลสี่เศร้าเนาะ
ใช่ใช่ใช่เป็นวันสี่เศร้าภูเก็ต
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็ไปเจอกัน
อืม
เขาก็หนูก็ไม่รู้หรอกว่าเขาชอบเขาก็ให้คนอื่นมาแบบ
อืม
มาคุยอะไรอย่างเงี้ยทาบทามมากกว่าแบบอยากรู้จัก
อืม
อะไรอย่างนี
อ๋อ
้
คุณชอบเขาอยู่แล้วเหรอ
อืม
เห็นปุ๊บชอบเลยหรือยังไงคุณเนี่ย
ประมาณนั้นพี่ประมาณ
ใช้เวลาเพียรพยายามนานแค่ไหนในการกว่าจะจีบได้
นานไหมนานนะ นานอยู่พอสมควรพี่กว่าจะให้น้องๆไปถล่มกันทีละคนละคน
อ่า อ่า แล้วบีไป ยอมแพ้เขาได้ยังไงหมายความว่าไปเขาชนะใจเราได้ยังไง
ชนะใจได้ยังไง
อืม
เขาเปลี่ยนตัวเองเพื่อเราเยอะหมายความว่าแบบไม่ได้เปลี่ยนตัวไม่ได้เปลี่ยนทุกอย่างแต่คือ
เหรอ อืม
เปลี่ยนสิ่งที่ไม่ดีอะให้ดี
อืม
คือปรับเปลี่ยนปรับปรุงแก้ไข ให้เราแบบ
อืม
ลงตัวกันนะคะ
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อผู้ชายคนหนึ่งที่เขาทุ่มเทอะไรให้เรามากขนาดเนี้ยเขาก็คงรักเราจริงแหละอะไร
ครับคบกันมากี่ปีแล้วก่อนจะถึงวันนี้
โอ้โห5 ปี5 ปีได้
ผ่านเรื่องอะไรเยอะแยะมากมายเลยเพราะว่าคนนี้เขาชอบดังในอินเทอร์เน็ตมากเลยใช่ไหม
เยอะแยะมาก
ดังมากพี่
อ่า
ก็ผ่านมามากครับผ่านทุกอย่างครับเขา
อืม
โอ้สาย ถ้าจะยังไม่มีสุขเลยมั้งครับวันนี้แหละเพิ่งจะสุขวันนี้แหละครับ
ครับจากนี้ต่อไปเป็นไงชีวิตครอบครัวแล้วก็ในฐานะนักฟุตบอลด้วย มันจะต้องไปคู่กันเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องอยู่เมืองทองยาวแน่นอนใช่ไหม
ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ว่าก็จะพยายาม
อ่า
ทำงานของตัวเองแล้วก็ดูแลครอบครัว
อืม
ดูแลเขาให้ดีที่สุด
โอเคบอกอะไรเจ้าสาวหน่อยไหมประกาศให้คำมั่นสัญญาต่อหน้าแฟนๆที่เอาใจช่วยเชียร์อยู่
ก็แน่นอนครับฝากอยากจะบอกเขาครับว่าที่ผ่านมาเขาดูแลเรามาโดยตลอดแล้วก็ดูแลเราเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องฟุตบอลเองนะครับว่าจากนี้ไปผมจะดูแลเขาให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็จะ ดูแลจนกว่าจะหมดลมหายใจ
โชคดีน้องทั้งสองครับสวัสดีครับ
จะเป็นผู้ชายคนนี้นะคะที่ พยายาม ปรับเปลี่ยนแก้ไข ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะให้เราผ่านอุปสรรคต่างๆจนมีวันนี้ แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าความรักของผู้ชายคนนี้มันมีอยู่จริง
ขอเสียงปรบมือให้คู่บ่าวสาวนะครับผม
Unseen บอลไทยวันนี้ก็อบอวลไปด้วยความรักนะครับ แล้วก็อวยพรให้กับคู่บ่าวสาว มีความสุขเยอะๆนะครับกับชีวิตคู่นะครับ หรือว่าหลังจากนี้ดัสกรของเราเองก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ทั้งผู้นำครอบครัว แล้วก็หัวหน้าทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดต่อไปนะครับ Unseen บอลไทยสัปดาห์หน้าจะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกัน วันนี้ผมลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่โก้ดัสกรทองเหลาครับผม
เห็นแล้วอยากเล่นบอลไหม
อยากครับ
โอ้โห มีภรรยาสวยๆนะครับนักกีฬา
<laughs> ครับ
สุดท้ายวันนี้ของสปอร์ตโชว์วิเทพพิทักษ์เราฝากไว้ด้วยเพลง เย็นๆ สบายๆ อากาศตอนเย็นๆ วันนี้นะครับ ฟังเพลงแบบนี้เอื้อเฟื้อมาจากทูน อินชัวรันส์ขอบพระคุณมากครับ เราจะมีให้ฟังกันทุกสัปดาห์ไป วันนี้พัชการจันทร์สุเทพ และผมเทพพิทักษ์จันทร์เทพลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดิน อย่างคนทั่วไปไม่ดี เป็นคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่ละเลย แค่บังเอิญเจอเธอแต่ไม่รู้ทำไม ใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว อยากเข้าใจเธอดู สักครั้ง หากวันนั้นเธอต้องการใคร หากวันไหนเธอ อ่อนแอให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอยอมใจไม่ต้องกลัว จะไม่ปล่อยให้ เธอไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี